นี่ไงมาแล้วนี่ไง
โจ๊กมาแล้วโจ๊กมาแล้ว
พี่จอน
พี่ดิ
คนอื่นยืนดูโอเคไหมคนอื่นยืนดูคนอื่นยืนดู
ได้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 
ไอ้ไอ้ไอ้เก็บสนามดีเก็บสนามดีหมัดเปล่าดิ ไม่ฟังเพลงนะไอ้โจ๊ก
ทำไมเก็บไม่ได้
เอาพวกมึงมาให้หมดก่อนนะกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แต่แต่คือไม่ฟังเพลงโอเคเปล่า
ไม่เอาเดี๋ยวเอาเอาแบบสองต่อสิบสองเนี่ยต่อให้มาดิ
บักไหม
สิบสองสิบสองด้วย
สองต่อสิบสองมาดิสองต่อสิบสองมาดิ
หมัดนะหมัดนะ
หมัดนะหมัดเปล่านะ
เฮ้ยพี่บางผมไม่รอแล้วขี้เกียจคุยพี่บางมาเร็วพี่บาง
ไปไป
กล้าเปล่าสองต่อสิบสองกล้าเปล่า
ผมกล้าผมกล้าอยู่แล้วพี่เฉิน
บอกเด็กเองดีกว่าดูเด็กเอง
บอกพี่พี่บอกพี่โจ๊กก่อน
เราลงดิเราลงดิ
แต่ไปสิริลำคอชาวติ้งร้องเพลงอินเดียให้ทุกคนฟัง
สวัสดีครับขอบคุณดาวติดดวงด้วย
โอ้มันจะถึงอินเดียกับอินโด
ครับ
พร้อมฟังไหม
จัดไปจัดไป
เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยพี่บัง
ใช่ร้องเพลงรอแล้วเนี่ย
ผมรอจนปวดฉี่แล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เข้าน้ำแป๊บนึงนะ
อ้าวโจ๊กไม่อยู่ อ้าวมันไม่มีโจ๊ก
โจฟังอยู่โจฟังอยู่ใช่ดิ
เออโจ๊กก็ฟังอยู่
โอเคหนึ่งสองสามจะนายจ้ามามามาซามามาอิมามาฮาซาอิซาโกราฮาอิซาคาบุรีอิดาโยกานิอิดาโซบะฮาอิโซโยคาบะราโซราคาคารี
สุดยอดเลยวะ
บางฟังถึงกับชักเลยเหรอ
ล้ำว่ะโลบะของเราล้ำหน้ากว่านี้แม่งอินเตอร์ขึ้นเยอะเลยแต่มันก็
ได้หลายภาษาด้วยพี่เฉินได้หลายภาษาพี่เฉิน
หลายภาษาหลายภาษาสิริเพลงจีน
เชดโด
หลงปัง
เป็นยังไง
หลงเรา
สิริพอแล้วกลับมาเป็นเพลงไทย
เพลงไทยน้อง
สักเพลง
เคยเห็นช่างไหมช่าง
เป็นยังไง
เอาตัวยุโรปได้ปะ
ไม่เบา
เพลงตัวยุโรปเหรอสิริขออิตาลี
อ๋อ
ลวนเลย
ลวน
แต่เครื่องรวม
ลวนเหรอ
เครื่องรวม
ลวนเหรอ
สรุปสรุปว่าจะให้ร้องเพลงอะไรนะ
เอาเพลง
ฟังเขมรไหม
เพลงภาษาอิตาลีจัดมา
อิตาลี
ใช่
โอ้อิตาลีเนาะ
ข้ามข้าม
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีย้ำอีกทีนะอิตาลีเนาะย้ำอีกทีเอาได้ทีใช่ไหมอิตาลีเนาะ
มีคำนิดหน่อย
แล้ว
ไม่เอาให้ชัวร์ฮะเหมือนตะลีเราเอาให้ชัวร์นะ
สิริเปลี่ยนใจแล้วเอาเขมรแล้วกันเอาเขมรไป
กูกูร้องได้ให้กูร้องให้ฟังไหมสงสารซิลลี่
หาเพลงอิตาลี
อย่าดูถูก robot แก๊งผม เครื่องจักรสังหารแก๊งผม
ได้ดื้อ
เพลงเขมรเลยดื้อ
เพลงชาลี
นี่จากผู้ไทยก็ไม่รู้เรื่องกันเนี่ยเขมรเลยดื้อ
พูดไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
โปรันเตสหานีคือคือบกกันแต่บกันกา
เจ๊อุปากเดี๋ยวตีอุปากเลยอุปากดิ
ใช่มากระยำกรึบมากระรึกมาก
รักเก่าอีกนุ้ยที่เองพูดในผับอ่ะ
เป็น
เยเดอร์เปิดแชทติ้งด้วย
เป็น
ไปเลยมันกระซิบข้างหูเจะสีด้วย
จังหวะนี้
คิดถึงเขาไหม
ฉันค้ำในใจ
ทำไมถามทำไม
เปรมเงียบปากดิ
คนนั้นเลยอ่ะกระซิบข้างหู
เดี๋ยวคงเดี๋ยว
คาผับเลยเหรอคาผับเลยเหรอ
เออคิดถึงเขาไหม พี่เปรม
ครับน้องแจ็คครับว่าไงครับน้องแจ็ค
ปาก สิริอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงญี่ปุ่นอ่ะได้ไหม
โอ้เพลงญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นขอญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะญี่ปุ่นอ่ะ
ชอบญี่ปุ่นซะด้วยดูดิ
ชื่อโมจิ
โอ้โห
ซาวดีซาวดี
ของขึ้นเลยสั
บังลิงลมขึ้นเลยดูดิดูดิบังขึ้นเลยบังขึ้นเลยดูดิ
บางชักไม่หยุดเลยเหรอ
ใช้คำว่าสั่นดีกว่า
อ๋อสั่นสั่น
เออ
สั่นจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช้คำว่าสั่นดีกว่า
ชักว่าว
โอ้ยแม่งไม่มาแล้วมั้งไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยหมออายุเขาโพสน่ะมันไปดองอยู่โรงพยาบาลปะวะ
อาจก็เป็นได้
ไม่เปิดเพลงแล้ว
ลงค้างเหรอเจ๊ลงค้างเหรอ
เออนี่ฟิวกำลังมากูรอภาคกันเนี่ยกูแบบอิ่มแล้วเนี่ย
คืออยากมัน
เอออิ่มแล้วพลังงานมาแล้ว
ยืนรอจนน้ำแห้งแล้ว
ฮะ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
หมายถึงเมื่อกี้ฝนมันตกไงแล้วทีนี้รอจนฝนหายหยุดตก
เร็วพี่เล่นกับผมหน่อยเร็ว
แต่เนี่ยพี่โตตามผม
ต่อยพี่โทนี่อ่ะ
เฮ้ยต่อยไก่โจ๊กป่ะหนึ่งหนึ่งไก่โจ๊กไหมอ่ะเอาไหม
อ่ะได้
ได้เดี๋ยวพี่โทรตามโจ๊กแป๊บ
ไม่ไม่ต่อยกันหน้ากระดาษแดง
คือทรง
เออ
ไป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 หน้ากระดาษแดงไปนะ
ทีละคู่อย่างนี้เหรอมวยทีละคู่
ได้
ไม่มาผมก็ได้
เดี๋ยวเรียกชนไอ้โจ๊กให้ดู
แจกแจกแท็กเลยก็ได้
แจกแขกก่อนแจกแขกก่อน
ไปเข้าป่าดีกว่ามั้ง
เขาจะมาแล้ว วิเออเห็นมีเห็นมีคนท้าหนึ่งหนึ่งกันอ่ะ
อ่ะ
เห็นบอกใครจะท้าใครไม่รู้รอรอฟัง
เอาไอ้โจ๊ก
มาดิได้หมดอ่ะมาดิ
เดี๋ยวไอ้โจ๊กเบาได้เบามาถามพี่
เขาต่อยเป็นนะโจ๊ก
ไม่หนึ่งอาวุธดิก็โจ๊กอุตส่าห์ทำมาแพง
หนึ่งอาวุธดิ
หนึ่งหนึ่งมัดเปล่าไอ้โจ๊ก
เอามาดิมาปากก็เอามาดิ
รอรอเลย
มาไหมครับพี่ชาย
ไม่เคยเลี้ยงหรอกมันล้วง
นี่พี่จอมพวกนี้พี่จอมซื้อการจะปองหรือเปล่าขอการจะปองด้วยนะ
ต่อยแต่วิลเลียม
ล้วงด้วย
มาดิมาดิได้หมดอ่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้เหรอไม่มีพรุ่งนี้ก็
เออได้ได้
พักแหละ ให้ให้พักจนถึงสิ้นเดือน
มาได้หมดผมได้หมด
อยู่อยู่บ้าน
โอเคมาด้วยนะมาด้วยเพื่อน
เพลงอะไรวะเนี่ย โดลาดีโดดาเลช็อต
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่เพลงอะไรเฉยไม่ไม่โดนไม่โดน
อ๋ออีดูละอีดู
ชื่อชื่อ
เหี้ยไป
เลยดูเลยดู
เก็บถูกถูกอันปะวะเนี่ย
โอ้แต่มันต้องดับอยู่แล้วเพลงต้องดับต้องเปิด
ใช่
อีกรอบไม่เป็นไรได้อยู่ เหี้ยละอาจจะหมด
เออว่ะอาจจะหมด
มีอาหารไหมครับ
ยืนรออาหารจะหมดเลยเว้ย
มีอาหารไหมเรา
มีมีอันนึง
คือขอหนึ่งลูก
เอาทุกท่าน
สองสี่สี่
รอแป๊บนึงกินให้หมดก่อน สองสี่สี่
เอาในตัวพี่น่ะ ไม่บอกมาลาย
แล้วมีใครมีอาหารปะ ฮัลโหลมีใครมีไหม
ได้แล้วพี่จอ
เอ่อสองสองหกครับ
ยืนจนหิวอ่ะ
ครับ
เขาจะมาไหมเนี่ย
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
โจ๊กมาแล้วโจ๊กมาแล้ว
พี่จอน
พี่ดิ
คนอื่นยืนดูโอเคไหมคนอื่นยืนดูคนอื่นยืนดู
ได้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 
ไอ้เอ้ยเก็บสนับดิเก็บสนับดิหมัดเปล่าดิ ไม่บังเพนนะไอ้โจ๊ก
ทำไมเก็บไม่ได้
เอาพวกมึงมาให้หมดก่อนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แต่แต่คือไม่บังเพนโอเคเปล่า
ไม่เอาเนี่ยเอาเอาแบบสองต่อสิบสองเนี่ยต่อให้มาดิ
สิบสองสิบสองด้วย
สองต่อสิบสองมาดิสองต่อสิบสองมาดิ
หมัดนะหมัดนะ
หมัดนะหมัดเปล่านะ
เฮ้ยพี่บางผมไม่รอแล้วขี้เกียจคุยพี่บางมาเร็วพี่บาง
กล้าเปล่าสองต่อสิบสองกล้าเปล่า
ผมกล้าผมกล้าอยู่แล้วพี่เฉิน
บอกเด็กเองดีกว่าโดนเด็กเอง
พี่พี่บอกพี่โจ๊กก่อน
เราลงดิเราลงดิลงตรงนี้เลยลงตรงนี้เลย พี่เฉินขอเล่นต่อพี่เฉิน ผมไม่พลาดผมไม่
ไอเรียกมึงว่าผมจุ๊ก
ยิงฆ่าปุ๊บตายเลย แล้วโดนเพื่อนแทงด้วย
นี่รีตีน
ตาย
มันก็ทิ้งหน้าให้มึงลืมกระจากมาจอนนี่เตรียมเก็บศพใส่สวะขยะตาแล้วมึงก็รู้ดีสัตว์เอาไว้กูดูแต่ราชา
บางมีน้ำอาหารไหมอ่ะ
มันจะหนีไม่ให้หนี
เดี๋ยวกดแล้วกดแล้ว
เปิดมารถได้
แล้วกดแล้วกดแล้ว
คนคนใส่ผ้าคลุมมาจบ
โอ้สรุปหมอก็สีขาวเหมือนเราดิ
ตัวเล็กตำรวจพี่เหรอ บอกหลังเมืองเปิดแล้วกัน
จังหวะนี้จังหวะนี้หมอมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมากันเยอะแล้วทำไมยังไม่
แล้วพี่กูเสียแบบ
พี่มิลลี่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 
บล็อกเพื่อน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 บล็อกมา
ใช้แล้วใช้แล้วขึ้นรถได้ขึ้นรถได้ขึ้นรถได้
ตำรวจไม่ยิงกูสลบเลยอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอยิงมึงสลบเลย
เออเลือดกูเหลือเลือดกูเหลือเลือดกูเหลือหนึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โดนแก๊สหรือเปล่า
ฝั่งเราใครแท็กหายเอ่ย
พี่เฉินเรียกอะไร
เราใครแท็กหายเอ่ยบอกพี่เฉินสิเบอร์สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามไม่แต่ฝั่งเรามีคนแท็กหายหนึ่งคนพี่เฉินเอาคืนมาได้
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่หายนะ
มีไม่มีได้ยังไงมีแน่นอน
ไม่ใช่ผม
อยู่ที่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับ
มีอยู่
มีคนฝั่งเราแท็กหายโจ๊กมีแท็กไหมครับ
มีครับ
จริงหรือเปล่า
จริงเอาเลขอะไรพี่จะเลขอะไร
ไม่เอาไม่เอาพี่เฉินเชื่ออ่ะงั้นใครไม่มีต้องมีคนไม่มี
เลี้ยงสาวเลี้ยงได้นะ
ไม่รู้
ต้องมีคนไม่มีแน่ๆหนึ่งคน
มีอยู่
แต่ใครหายไปถามอีกรอบแต่ใครหายไป
เกียร์
อย่าไปดึงบนรถนะ
เกียร์โดนจับเหรอ
เกียร์โดนจับ
เอาฮอไปเก็บไป
เกียร์อาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นเกียร์ก็ได้มั้งเพราะว่ามันมีเนี่ยมันมีเอาคืนไปได้อันหนึ่ง
ไป
อะไรเหรอ
จะหนีอ่ะ
นี่ไงเกียร์
เกียร์เรื่องคนจะโดนเรื่องปล้นแท็กไปไหม
อ้าวผมตีให้พี่ลืมป่ะเนี่ย
ใช่ไงแล้วปัญหาคือใครใครโดนปล้น
ไม่โดน
ไม่เป็นไรตอนคืนตอนคืนคือคนละสิบเจ็ดอยู่แล้ว
อ๋อเออตอนคืนคือสิบเจ็ดอยู่แล้วเดี๋ยวเช็คตอนคืนอีกทีถ้าเกิดไม่บอกตอนนี้บอกตอนคืนเราปรับสองหมื่นเอออันนี้ง่ายสุดเพราะตอนคืนคือสิบเจ็ดอยู่แล้ว
อยู่ตรงนี้เปล่า
ต้องมีต้องมีต้องมีคนไม่มี
แล้วก็ถ้ามึงถ้ามึง
คนแรกคนแรกคนแรก
อ่ะ
ตบมือของพี่คืนมาก่อนให้หมดเลย
ยกมือ
อ่ะโจ๊กอะไรครับโจ๊ก
ของผมเองครับ
เมื่อกี้ไม่กี้จะบอกพี่เฉินว่าอะไรโจ๊กมี
ก็พี่บอกจะปรับสองหมื่นผมยอมรับดีกว่า
อ่าตอนนี้โจ๊กโดนหมื่นหนึ่งนะ
โอ้โหอะไรแต่ว่าเราสองพันไม่ใช่ไงอะ
อะไรโดนปล้นแท็กหมื่นหนึ่งเราคุยกันว่าโดนปล้นแท็กหมื่นหนึ่งไงที่พี่เอาคืนมาให้นะ พี่เฉินไปเอาคืนมาให้นะต้องใช้ปืนเลยนะมันปั่นหนี
เพื่อนแก๊งเข้าไปเจ็บตัวก่อนแล้วดูดิถึงปรับปล้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมมึงคนที่กดโจ๊ก
เออก็คือกดดิโจ๊กเอาเป๋าอะไรเอาคืนไป
เลขร้อยยี่สิบเก้าวะ
ไอ้โจ๊กมึงเนียนดีกว่าพี่ชอบ
ถ้าเวลาคือเมื่อกี้มึงยาวแดกที่ไหนมาให้พี่
อ๋อผมไปเอารถมา
รถแล้วไง
โอ้โห
ไอ้จัดไอ้จัด
มึงมันสุดยอดไอ้โจ๊กยอดเด็กนอกนี่มันหัวไวจริงๆนะ
คงไม่อยู่วะให้มันเก็บเข้ากระดาษ
ไม่มีใครไปเติมเลือดเปล่า
คนที่สอง
โจ๊กหนึ่งหมื่นนะครับจ่ายหลังจบกิจกรรมนะครับบอกก่อนนะครับ
ออกเงินก่อนออกเงินก่อน
ไอ้โม
ไปออกมาแล้ว
รู้กันก่อน
ออกเมืองนี้เลยไป